โอ้ยังอยู่ที่เดิมอีกว้า เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slender The Arrival นะครับผมเป็นเกม Slender Man ที่ผมเคยเล่น demo ไปในคลิปที่แล้วนะครับผมใครยังไม่ไปดูนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาต่อกับตำนานสยองแห่ง Slender Man กันแล้วตานี้ผมซื้อเกมจริงๆจาก Steam มาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่ามันน่ากลัวมากเราไปเริ่มกันเลยครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับไปเริ่มตำนานกันเลยไปเอาเลยครับผมเรามาถึงกระท่อมหลังล่าสุดที่เราเข้าไปตอนสุดท้ายใน EP ที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูกดเข้าไปดูก่อนเลยนะครับผมจะได้ตามเนื้อเรื่องทันเนาะผมได้ไปสำรวจที่บ้านร้างแล้วก็โดนผี jump scare ไปหนึ่งทีสวัสดีครับ มาเรามาต่อกันเลยครับผมกับ สิ่งนี้นะครับไป มีถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันอย่างนั้นเหรอเนี่ยเราเข้ามาในนี้นะครับ <laughs> ภาษาอะไรวะนี่เราเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเจอกับว่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเอาครั้งนี้มันไม่เจอเว้ย เนี่ยเราอ่านนี่ปุ๊บ เนี่ย มันเห็นคุณเนาะมันเห็นคุณเนาะ แล้วมันก็ตัดจบเกมไปเลยฮะ demo เรามาต่อกันเลยนี่ครับ ขึ้นแล้วครับผม ให้มันคุ้มกับกูเสียไป29 บาท อ้าวเกิดในห้องใหม่ ไม่ใช่ห้องใหม่ห้องเดิม แต่มีประตูออกไปเดี๋ยวสำรวจดูก่อนครับว่ามีอะไรให้เก็บบ้างเฮ้ยมีการซูมกล้องได้ด้วยครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นบนคอมเลยนะครับไม่ใช่ emulator เนาะอันนั้นเป็นของโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นของ demo นะครับโอ้โหจอทำไมม่วงขึ้นวะไม่ภาพมันม่วงขึ้นทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทรงผมทำไมพี่เปลี่ยนไปนี่คือสาเหตุที่ ผมไม่ค่อยเปิดกล้องบ่อยๆเพราะว่าผมขี้เกียจไปตัดผมกับช่างตัดผมมืออาชีพนะผมก็เลยซื้อแบตเตอรี่มาตัดเองแล้วหัวผมก็เป็นอย่างนี้นะครับพามเคนี้เป็นทะเลสาบเสียงกบอัน surround ครับนี่เราสามารถกดคลิกขวาแล้วก็ทำงี้ได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถดูระยะไกลก่อนที่เราจะไปได้นะครับจะมีอะไรลากกูไปแดกนะขอลอง ดูสิกระโดดไม่ได้ด้วยเกมนี้ ปุ่มกระโดดกระโดดดิวะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ แต่วิ่งได้ทุกคนวิ่งได้ อ๋อนี่มันอะไรเนี่ย สามารถกดได้เขาบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับสารอะไรสักอย่างที่อยู่ในน้ำนะครับอันนี้จับใจความเอานะครับไม่ได้เหรอโปสการ์ด อ๋อน่าจะเป็นแบบว่า ศูนย์อนุรักษ์นะครับผมศูนย์อนุรักษ์อะไรสักอย่างแต่ว่าห้องนั้นมันเข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้กูก็ไม่เข้าวะ อุ้ยลืมไปเกมนี้เกมผีนี่หว่าทำไมกูชิวจังวะ น้ำมันอะไรนะ แล้วใครมาตั้งแคมป์อะไรแถวนี้งะขอร้องอย่า jump scare แบบโง่ๆขอร้องโอ้น้ำทะเลใสจังเลยอะ อะไรอ่ะทำไมมันมีพลุอ่ะเก็บพลุได้ไหมไม่ได้ อันนี้ก็เป็นกุญแจครับผมแล้วจุดพลุไว้ทำไมอ่ะ เพื่ออะไรมีสองทาง ขวาร้ายซ้ายอัปรีสิ่งที่ดีต้องไปทางขวา ใช่ไหม กูพูดถูกใช่ไหมสวัสดีครับ เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เนาะ นี่มันอะไรเนี่ย Help me ช่วยฉันด้วย กด1 ถึง 8คืออะไร off page อะไรสักอย่าง เสียงอะไรอ่ะ มันน่ากลัวจังวะ มันเดินมาเหรอเปลี่ยน Siren Head ป่ะนี่เอาลูกซองให้กู โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมเดินมาถึงเร็วจัง เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรขนลุกแล้วเนี่ย โอเค ยังไม่มีเสียงอะไร เฮ้ยกล้องเฮ้ยโอ้โหอยู่ต่อหน้ากูเลย เฮ้ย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 กล้องมีปัญหาซื้อแบตใหม่ โอ้ยังอยู่ที่เดิมอีกว้าวรถมาดิโอ้ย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 มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วไปกูไป มึงอะไรกับกูเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะทำไมกล้องกูสั่น โอ้ โอ้โอเค jump scare โง่ๆผมไม่กลัวมึงหรอกมาดิกูต่อยเขาให้ jump scare แล้วก็หายไป ผีเวร น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะน่าจะมีแค่ไป ใครมาทำอะไรแล้วมึงอะไรเนี่ยโอ้โห เงียบดิเงียบ น่าจะไม่มีอะไรครับทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีทางให้ไปอะ ทางให้ไปเรื่อยๆ สุดยอดสุดยอดเกม ตอนแรกเล่นเป็นสีเหลืองตอนนี้กลายเป็นสีม่วง แล้วก็มี Slender Man เอ้ยใครมาตั้งแคมป์อะไรแถวนี้วะ ฮะ จุดไฟใส่เรือ มึงบ้าไปได้ชาย มึงเอาเรือขึ้นมาตั้งอันนี้ทำไมวะ กูไม่เกี่ยวไปละ โอ้ยเพื่อนกูมาถ่ายสารคดีเฉยๆ แล้วใครอ่ะอุ้ยมีป้ายด้วยฮะเดี๋ยวไปดูป้ายก่อน ขอไปดูป้ายก่อนNo no no อะไรสักอย่าง อ๋อให้เก็บแผ่นเปิดวู้วู้วู้ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคเข้าสู่เกม Slender Man ฮะให้เก็บแผ่นป้าย8แผ่นป้ายบ้าไปเลยไอ้ชายย่อก็ไม่ได้ด้วยนะประเด็น เฮ้ยอย่าหลอกกูอ้าวมันมาแล้วเก็บแผ่นป้ายเก็บแผ่นป้ายเก็บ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 สวยสวยสวยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ที่ผมเล่นนะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับทุกคนก็ จะวิววิวนิดนึง บางทีอาจจะได้ยินเสียงป้าข้างบ้านตะโกนมาว่ามึงร้องหาพ่อมึงเหรอ พี่ทำไมพี่เล่นเกมผีพี่ต้องกรี๊ดด้วยพี่อ่ะลองมาเล่นดิลองมาเล่นดิถ้ามึงไม่กรี๊ดก็นั่นแหละมีหมาหอนด้วยแล้วเสียงเพลงจะบิ้วไปไหน มันอยู่ไหนอ่ะว้าวว้าวมันลอยองค์ลงอยู่ตรงหน้าอ้าวเอาหายไปแล้วเอาสุดยอดไปเลย โอเคเป็น Slender Man อุ้ยนี่ไงแผ่นป้ายได้แผ่นป้ายแล้วโว้ยแล้วใครมันอ้าวต่อหน้าต่อหน้ากูเลยต่อหน้ากูเลยวิ่งดิวิ่งดิมึงรออะไรมึงรออะไร เสียงมันเดินด้านขวา <laughs> เจอกูได้อุ้ยมีบ้านในของชอบวายโอ้โหวาร์ปต่อหน้าเลย อุ้ยมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นอย่าไปสบตามันอย่าไปสบตามัน เรารู้ว่ามันหล่อแค่ไหนอย่าไปสบตามัน ได้5แผ่นแล้วอีหนูโอเคมาจ่ายจานละคดี แขวดาบโอ้ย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 อย่าทำผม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 เลยครับพี่พี่อย่าทำผมเลยครับพี่พี่ เอ้ยโอ้ภาพกูตัด ภาพกูตัดภาพกูตัดภาพกูตัดช่วยกูด้วยใครก็ได้อย่า อะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยกูเดินมาไหนกูเดินมาที่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะเอาก็กูดับ กูโดนลักพาตัว เอาเฮ้ยเอากูอยู่ที่ไหนเอา แบตเหลือนิดเดียวทุกคนแบตเหลือครึ่งนึงเอ้ามีไฟฉายมาด้วย แต่มันสว่างแล้วอะอะไรเนี่ยมันเกิดอีหยังขึ้นขอยบ่เข้าใจเย้ ไม่เข้าใจเลยโอเคเรารอดมาได้มั้งคงไม่มีหรอกมั้งกลางวันแสกๆ ไม่ <laughs> ได้แดกกูหรอก ไม่มีโว้ยกูไปเลยอุ้ยเกมภาพสวยนะครับเสียอย่างเดียวคือเวลามืดมันก็มืดชิบหายเลยโอ้มีเงาด้วยเซอร์ราวเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายนะว้าวกูเป็นผู้ชายโอเคเราไปตรงนี้ดีกว่าครับนั่นไง ตรงนู้นนั่นแหละตรงถ้ำนู่นแหละถูกต้องเลยมันต้องให้เราไปถ้ำแน่ๆมีท่อให้มุดด้วยกูจะได้มุดท่อวันนี้แหละ แล้วดนตรีมันขึ้นทำไมอ่ะดนตรีมันขึ้นทำไมอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ สวัสดีครับมีใครอยู่บ่ครับ ฮัลโหลครับอ๋อมีรูปเด็กโปกติดอยู่ไหนดูสิประกาศคนหายนะครับผมใครเห็นก็ช่วยติดต่อมาได้นะครับผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรฮะทุกคน อ๋อเสียงเดินเรานี่เองมาโถเอ้ยโอเคเตรียมตัวเข้าไปสวดนโมสามจบนโมนโมนโมโอเคเรียบร้อยไป <laughs> บัดปางพาสวดอย่างงี้เหรอไหนดูสิ ว้าว มากโอเคfrom Anno Sander อ่ะฮะ subject you okay ไม่กูไม่โอเคกูเริ่มไม่โอเคละall everything อาจจะอ่านไม่ออกนะทุกคนอาจจะเสียอรรถรสก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับมันเหมือนว่ามาสร้างโรงงานผิดกฎหมายนะแถวบริเวณนี้แล้วมันจะมีปีศาจมารบกวนทำให้ลูกสาวของพวกเขานั้นหลอนทำไมมึงต้องเปิดให้กูอัตโนมัติด้วยวะโอเคเปิดอัตโนมัติก็เปิดวะเตรียมโหลดผีใส่กูแน่นอนโอ้เสียงเท้าโคตรดังทุกคนสามารถสังเกตได้ว่าผมเล่นไปกี่นาทีนะครับผมเล่นไป26นาทีแล้วนะทางมุมขวาบนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคไม่มีเข้ามาในมืดเลยอะมืดเลยโอ้มีป้าย ทำไมกูต้องเอียงวะอ่านไม่ออก <laughs> น่าจะเป็นกัมมันตภาพรังสีอะนะโอ้มีเบเกอร์ครับเบเกอร์ PNG สายไฟที่รกรุงรังมันบอกให้ไปทางนี้เดี๋ยวขอสำรวจห้องนี้ก่อนเผื่อจะมีอะไร เอาไม่มีอะไรแล้วมึงโกหกกูทำไมห้องโง่ๆ <laughs> เอาล่ะมันบอกให้เราไปทางนี้ เหมือนโรงเก็บเครื่องบินอะไรสักอย่างเอ้าว้าวดีมันบอกให้ขึ้นไปข้างบน มันบอกว่าอะไรนะ get to the tower ไปที่พลังงานอ๋อ need to get อะไรสักอย่าง get out เหรอฉันต้องการออกไปจากที่นี่โอเค เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง คงไม่มีตัวอะไรโผล่มาหรอกใช่ไหม โอเคน่าจะไม่มีครับ โนคืออะไรอะ ห้ามสำรวจเหรอ แต่กูจะสำรวจอะมีปัญหาปะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีใครไหมครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องล็อกเกอร์นะครับผมน่าจะเป็นแค่พ็อปประกอบฉากน่าจะไม่มีอะไรอันนี้จริงไม่อยากสำรวจนะครับเพราะว่า <laughs> กูรู้ว่ามันต้องมีตัวอะไรสักอย่างแถวนี้แน่นอนอ๋อเป็นห้องล็อกเกอร์ต่อกันโอเคจะไม่สำรวจละเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปข้างบนดีกว่าครับแล้วทำไมมันมีโรงงานวะไม่บอกว่ามีแค่บ้านไงเอาเฮ้ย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 อ๋อนี่เขาบอกให้ขึ้นไปบนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะกูอยู่คนเดียวแล้วเสียงเดินมันสองอันมันหมายความว่ายังไง กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเขาบอกว่าต้องไปหาเบเกอร์ต้องไปหาเบเกอร์เหรอ แล้วเบเกอร์มันอยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะเฮ้ย กูเดินมาคนเดียวแล้วทำไมมีเสียงตีนสองตีนวะโอเคตรงนี้ไม่มีเขาบอกว่าให้ไปหา เบเกอร์เหรออ๋อให้มาหาพวกนี้แล้วก็เปิดเหรอ โอเคพลังงานดูเหมือนว่าพลังงานมันไม่พอ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อ๋อนี่ไงอันนึง ใครมาม้วนปากเลยเดี๋ยวนี้มึงเงียบ <laughs> ดนตรีมันบิ้วอ่ะ จากที่กูเดินชิวๆกูไม่ชิวแล้วตอนนี้ กูนี่ไงเบเกอร์อีกอันนึง มีคนตามกูมาเปล่าวะ โอเคเหลืออีก2 อัน โหยิ่งเปิดยิ่งได้ยินเสียง เฮ้ย อ๋อน่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์มั้ง ขนลุกเลย ขนลุกเลยขนลุกสู้ อ้าวเดี๋ยวมันตัวอะไรเดี๋ยวมันตัวอะไรเดี๋ยวมันตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใคร มึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามก่อนมึง อะไร มึงกลัวแสงมึงกลัวแสงกูรู้มาดิมาดิมาดิ แสงกูสองมาดิมาดิ วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว มึงหยุดมึงหยุดมึงมีตัวเดียวใช่ไหมมึงมาตัว มันไม่ได้มาตัวเดียวมันเรียกพวกมันมาด้วย ใครมาใครมาอย่ายุ่งกับกู เบเกอร์สุดท้ายไหนวะ กูวิ่ง ได้ยินเสียง มันตามมาใช่ไหม ช่างมันเถอะไปไปไปเร็วเร็วรีบไปโอ้ยมึงวิ่งนี่วิ่งมึงวิ่งไงกูเถอะกูวิ่ง เฮ้ยจริงด้วยมันเดินตามมันเดินตามกู มาพ่อ แล้วเบเกอร์สุดท้ายมันอยู่ไหนวะ โอ้โหเขาช่วยกูด้วย ว้าวโอ้ยมึงอยู่ต่อหน้ากูเลย Slender Man หัว เฮ้ย แล้วตัวนั้นแม่งก็เดินตามด้วยนะประเด็นอะ ใครวะ มึงยังเดินตามมาไหมอะ มึงเป็นใครอะ เฮ้ยมันเหลืออีกนิดเดียวอะโอ้ยอย่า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  ไอหมอนั่นมันอยู่อ้าวจะขึ้นช่วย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  เฮ้ยเรายังไปขึ้นไปข้างบนนี่เลยอะ ไปหาที่ขึ้นดีกว่าปะ ว้าวเฮ้ยอ้าวอ้าว วิ่งวิ่ง วิ่งเฮ้ย ขบวนนี้น่าจะมีอีกสักเครื่องหนึ่งขบวนนี้น่าจะมีอีกสักเครื่องหนึ่ง ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู รอดแล้ว รอดแล้วใช่ไหมรอดแล้วใช่ไหม เราขึ้นไปข้างบนให้ได้ กูขอร้อง มันอยู่ไหนอะไอหมอนั่นมันอยู่ไหนวะ วินี่ไงอันสุดท้าย ว่าแล้วตัวอยู่แถวนี้ ไม่ไงพอดีเป๊ะเลยเด็กเกรียนเด็กดอก โอเคเรียบร้อย กระโดดไม่ได้ด้วยอ้าว What the fuck โอ้ยเด็กเชี่ยมึงอย่ามาใกล้กูมึงอย่ามาใกล้กูมึงอยู่ตรงนั้นไปเลย ไม่ไหนล่ะ มันไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ได้แดกกูหรอกมึงหยุดมึงหยุด กูวิ่ง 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 โอ้ยมันก็วิ่งไม่ดิขามึงเป็นอะไรขามึงเป็นตาคิวเหรอไอ้เด็กนั้นมันวิ่งตามมาแล้วไอ้เด็กนั้นวิ่งตามมาแล้วไอ้เด็กนั้นมันวิ่งตามมาแล้ว รีบไปวู้วู้มึงอย่ากวนกูได้ไหม Slender ฮะวิ่งขึ้นมาแล้วไม่ได้แดกกูดอกไอเด็กดอก วู้ เฮ้ย อะไรมึงไต่สลิงตามกูมาเหรอ มันไต่สลิงตามกูมาบอกวะ ช่างมัน ขอบคุณทุกคนที่ดู part นี้จนจบด้วยนะครับเจอกันใหม่ part หน้า ว้าว วิ่งวิ่ง วิ่งเฮ้ย ข้างบนนี้น่าจะมีอีกสักเครื่องนึง